โอเคครับผม สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนี่อยู่ในเกม GTA V นะครับผม ก็ไม่มีมากเพิ่มเติมคือ ผมไม่ได้อัดมานานเลยนะฮะ เนื่องจากคอมมีปัญหานะครับผม แล้วก็ไมค์ที่สั่งไปก็ยังไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เอ่อไมค์ถูกๆไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เสียงก็อาจจะดีดีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ทดลองนะครับผม ก็ลองฟังกันดูนะฮะ โอเค วันนี้ก็บรรยากาศดีจริงๆเลยนะฮะ ยามเช้าแห่งนี้ รู้สึกว่าฮอมันจะเยอะผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย หืม ฮออยู่ในน้ำเหรอ โอ้ นี่เกิดอะไรขึ้น อ้าว รถมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ในเมืองมีอะไรหรือเปล่า ขับเข้าเมืองดูหน่อยดีกว่า บรรยากาศเช้าๆนี่มันดีจริงๆ หมอกบางๆ เอ้ย นี่อะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้โห โดน นี่มัน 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 จิ้งเหลน ไม่ใช่ โอ้ รูปร่างเหมือนมังกรจริงๆเลย เป็นไปไม่ได้หรอก มันจะมีมังกรได้ยังไงอ่ะ นี่มันโลกแห่งความจริงไม่ใช่นิยายนะเว้ย นี่ก็อีกตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ย
You fucking dick.
ลอสซันโตสมันเกิดอะไรขึ้น อืม รถเยอะผิดปกติปะเนี่ย เข้าเมืองดูดีกว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองกันบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เงา เงาอะไร เงาอะไร what what the fuck เดี๋ยว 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 เราต้องไปดูใกล้ๆ เกิดอะไรขึ้น โห โอ้โห โอ้โห ตายต่อหน้าต่อตา มันกิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น มังกรมาได้ไง พวกทหารทำอะไรกันอยู่ อ้าว มึงร่วงมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนวะ What What the fuck โอ้โห ข้างนอกยังเป็นอย่างนี้ ในเมืองจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ลองไปดูดีกว่า โอ้ เราต้องทำข่าว เราต้องทำข่าว ข่าวใหญ่แน่ๆ งานนี้ข่าวใหญ่แน่ๆ อืม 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 โอ้โห มังกรใช่ไหม นี่ มังกรเหรอ มังกรเหรอ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อื โอ้ my god โอ้ my god โอ้ไม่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 แค่มาดูสถานการณ์ โอ้โห รถ รถกู รถ what the fuck โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แน่ๆ งานนี้แย่แน่ๆ แย่แน่ๆ โอ้ยแย่แน่ๆ โอ้ย ท่าทางไม่ดี อย่างนี้ต้องเล่นปืน slow motion นี่นี่นี่มังกรเหรอ มังกรเหรอ ล่วงไปครับผม ล่วงไปฮะ มังกรแล้วก็มังกรเถอะวะ นี่ เสร็จตู้ เสร็จตู้ เดี๋ยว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 อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรบินโฉบหน้าไป อะไรบินโฉบหน้าไป ไม่ดีละ เราต้องลงก่อน หาที่แคบ หาที่แคบ ปึ๊บ มีอะไร มีอะไรแถวนี้ มีอะไรแถวนี้ ฮะ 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 จะเอา จะเล่นเหรอ จะเล่นกับพี่เหรอน้อง จะเล่นกับพี่เหรอน้อง โอ้ยน้อง น้องจะเล่นเหรอน้อง โอ้โห เดี๋ยวน้อง โอ้โห what the fuck มึงจะเล่นกับพี่เหรอ มึงคิดว่าพี่กลัวมังกรเหรอ ฮะ มังกรเหรอ จิ๊บจิ๊บไอ้น้อง โอ้ย ทำไงดี ทำไงดี ตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรเผาพี่ อะไรมันเผาพี่เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ลองเปลี่ยนมุมมองมันแบบนี้ดิ โอ้โหเว้ย นี่แหละ นี่แหละ อื้อหือ มุมมองแบบนี้ สุดยอด มา มา ตัวเล็ก ไอตัวเล็กก็มา โอ้โห ตัวเล็ก มีมังกรตัวเล็กด้วย นี่มันนกไม่ใช่เนี่ย ฮะ นี่แหละ นกคาบซิก้า อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย อะไร เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ลายตา ลายตา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลายตา ลายตามาก โอ้โห ใครมันพ่นไฟใส่ โอ้โห พ่นไฟใส่กูได้ด้วยเหรอ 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 โอ้เดี๋ยว โอ้โห นี่ อีกตัวหนึ่ง นก นกนางนวลใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ นก นกพ่นไฟได้ มึงมาจากบ้านหลังไหนเนี่ย ฮะ อยากได้เลี้ยงสักตัวจังเลย อือหือ อือหือ โอ้โห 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 ตายไหม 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 ตายไม่ตาย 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 อืม เจ็บไปครับ เจ็บไปครับ โอ้โห โอ้โห อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ต้องหารถ ต้องหารถ งานนี้เจ็บหนัก งานนี้เจ็บหนัก มีรถให้กูสักคันเลยหรือไงวะ โอ้ what the fuck เฉียวมาตายเลย โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กูจะต้องปกป้องโลกนี้ นี่กูจะเป็นฮีโร่ ฮีโร่ถืออะไรดี เอ่อฮีโร่ถือไม้เบสบอลมา มึงมาจะฟาดให้หนักหนำเลย เอ้ยหนักหนมหรือเปล่าวะ ไม่ไหวว่ะ ลูกซองสิครับผม นี่ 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 ไปไหน มึงไล่ฆ่าผู้บริสุทธิ์เหรอ ไอ้ อยู่ไหน นี่โอ้โห โหมันไล่มันไล่เดี๋ยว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 รถ คันนี้โอเคใช่ไหมเนี่ย หืมหืม อย่างนี้มันต้องอยู่ในรถยิงสิครับผม โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เพลงเพลงไม่ได้เพลงไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์โอ้โห เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ ลิขสิทธิ์เล่นเจ็บนะเนี่ย ลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้แม่งไม่ได้ไม่ได้ อยู่ไหนอะ อืออืออือ กูอยู่ในรถมึงทำอะไรกูได้โอ้โห มึงทำกูได้จริงๆด้วย อยู่ไม่ได้ต้องหนีสิ เดี๋ยวก่อน หาที่เหมาะ หาที่เหมาะ แล้ว จัดไปด้วยสไน ไปไหน อยู่ไหนอะโอ้นี่โอ้โหนัดเดียวร่วงครับผมนัดเดียวร่วง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้
When I say you suck.
โอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ ให้กูตั้งตัวก่อนให้กูตั้งตัวก่อน แบบนี้ต้องเปิดโอ้โห คุย ไม่ให้กูตั้งตัวเลยเหรอ โอ้โห มึงให้กูตั้งตัวสักนิดนึง ไอ้นี่ อืมมึงต้องเจอมึงต้องเจออาวุธหนัก อันนี้ก็หนักอยู่ โอเคหนักอยู่ ไม่ไม่ เอาสิเอาสิเอาสิมึง เอาสิ อะไรอะไรฮะอะไรตายไปซะตายไปซะ ตายไปซะ ตายไปซะ ตายไปซะครับตายไปสิครับ โอ้ยมันอึดมันอึดเกินไปหรือกูยิงไม่โดนวะเนี่ย มันอึดหรือกูยิงไม่โดน อยู่ไหน หายไปไหนละ หายไปไหนแล้ว หืมพวกมันอยู่ไหนกันเอาโหอยู่นี่ โหมาไม่สู้ไม่เสียงโอ้โหเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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  ยิงพี่เหรอยิงพี่เหรอยิงพี่เหรอ ฮะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้การ ต้องเปิดต้องเปิด ความสามารถลองเปิดความสามารถยิงมั่ง ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ เดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้โห เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 เปิดความสามารถก่อนนี่ยิงยิงอย่าให้ยั้ง ยิงอย่าให้ยั้งต้องโชว์ความสามารถนี่ professional อื้อหือนักฆ่ามังกรนี่นี่นี่โห โชว์อย่างนี้เลยนี่เลยนี่เลยโหโปพี่ขมิบตูดมากโอ้ย เอ้า รถพยาบาลไปซะละ นี่นี่นี่โอ้โห นี่ ยิงยิงซะตูดขมิบอือหือเราต้องตุ๋ยหลังเราต้องตุ๋ยหลัง นี่ แล้วมึงทำอะไรบ้างไหมน่ะฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงโอ้โหเข้ามามึงเข้ามาโอ้โหไม่ได้แอมไม่ได้แอมพี่ ไม่ได้แอมพี่ ไอตัวเล็กอยู่ไหน นี่ไงไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก นี่ไอตัวเล็กล่วงไปตัวเล็กล่วงไปโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงใครมึงยิงอะไรเดี๋ยวมึงยิงอะไรกูมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว โอ้เดี๋ยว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 มึงตายยากตายเย็นวะเนี่ยอือ เอ้ยเอ้ย อือหือกูกูยิงจนแม็กจะหมดแล้วนะเนี่ย ลืมไปแม็กกูไม่หมดนี่หว่า เออเดี๋ยวโอ้โห what the fuck โอเคครับผมก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่จุดปลอดภัยแล้วนะฮะซึ่ง โอ้โหนั่นอะไรนั่น นั่นนกนางนวลนกนางนวลมันน่ากลัวอะไรขนาดนี้ โอเคในคลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นอะไรนะฮะ ยังไงก็ลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมใน Good Day ลาไปก่อนครับ ตำรวจไม่มีทางหยุดข้าได้หรอก ก็คือวันไหลของเมืองนี้ อือฮอเหรอฮอเหรอเจอเจอเจอมังกรพ่นไฟหน่อยนี่นี่เจอมังกรพ่นไฟหน่อย